รองธรรมดาเด้ อานิสงส์ของอานาปานสตินี่เพิ่นก็เว้าไว้อีก ย้ำไปอีกเด้ วิหารธรรมเห็นบ่ เป็นที่อยู่ของพระอริยะ เป็นที่อยู่ของตถาคต นี่ อานาปานสติ วิหาระ วิหาร วิหารแปลว่าที่อยู่ หม่องอยู่อันดอก คู่มื้อนี่มันกลายเป็นอาจาริยวาท อาจารย์กู อาจารย์มึงแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ไปวัดหลายวัดหลายวา อาจารย์ตีกันอยู่เทิงหัวว่าซั่นว่าเถาะ จักสิฟังอาจารย์ใดครับ เนาะ เต็มไปด้วยความสงสัยลังเลต่างๆ มันเป็นอย่างยังสงสัย มันเป็นสัญญา <laughs> ไปนั่งคิดเอา เพิ่นว่าเจ้าของฮู้เด้หั่น มันบ่หาแต่มานั่งดอก มาปฏิบัติดอก ก็สิคิดซื่อๆ อยู่ไสมันก็คิดดอกนะ มาปฏิบัติธรรมเพื่อจะรู้ทันความคิดนี่แหละ จบอยู่หม่องนี้ มันจบอยู่ตรงนี้ ดูกายเห็นจิต ดูความคิดเห็นธรรม เพิ่นว่า หลวงตานี่ล่ะว่า ดูกายหมายถึงดูลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ คือดูกาย กายคตาสติเนาะ นี่ มีสติอยู่ในกาย กายหมายถึงลมเข้าลมออกนี่เรียกว่ากาย เห็นไหม กายในกายนะ สิเป็นจั่งใดก็อย่า ฟ้าสิถล่มแผ่นดินไหวก็อย่าถิ่มลมนะ อย่าถิ่มลม นี่หม่องสิพาไป จบอยู่หม่องนี้ล่ะ อานาปานสตินี่นะ เพราะฉะนั้น ความคิดเนี่ยมันเร็วนะ เร็วนะ เร็วมาก มันมีกำลังมาก มีอิทธิพลมาก เพราะฉะนั้นทำให้มาก เจริญให้มาก ซึ่งอานาปานสติ แค่เจริญสติ สติเนี่ยมันพอ แต่ทุกวันนี้สติมันมีอยู่ แต่มันมีน้อย เพราะฉะนั้นสติตัวนี้แหละ สติเนี่ยเปรียบเหมือนหลอดไฟเนี่ย ปัญญาเหมือนแสงของหลอดไฟ ถ้าขาดสติก็ขาดความเพียร ถ้ามีสติก็มีความเพียรเท่านั้นล่ะ อยู่หม่องใดก็เป็นภาวนา ถ้ามีสติ รู้สึกตัวนะ บ่ต้องไปฮู้หยังหลาย แค่รู้สึกตัวซื่อ มีสติได้การเลยเนาะ หลวงตาเคยอุปมาว่าความคิดเนี่ยมันวิ่งเร็ว อุปมาเหมือนรถวิ่ง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สติเราเนี่ยตอนนี้วิ่ง20 30เองมันเลยไม่ทัน เพราะฉะนั้นอยากรู้ทันอยากทันความคิดอีกต้องเจริญสติ เจริญขึ้นให้มันวิ่ง120เท่ากันลองดู เกิดดับเกิดดับเกิดดับเลย แค่นี้ ไม่ได้ไปทำอะไรมาก ทำให้มากอ่ะ เจริญสติอย่างเดียวเนี่ยในอานาปานสติมัดไว้กับลมเนี่ย นะ มันจะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามอย่าไปยุ่งกับมัน ฮะ ทิ่มมันทั้งดีทั้งชั่วนั่นตัว นะ มันเลยจะคิดซื่ออย่าไปหัวซ่ามันหลายความคิด เสือมันคักหลายเด้ นำมันคัก อัดมันคักนะลมเนี่ยอย่าสิพากันเกิดมาตายเล่นได้เนี่ย นะ มันจะรีโตน นะ สังเกตบางเด้อผู้สาวบ่ใครเข้ามาวัดได้เห็นบ่เนี่ย มีแต่พวกนั่งเสียศูนย์หมดเลยยังเข้าวัด ตั้งแต่เป็นสาวพ้นไปเพิ่นอยู่ทะเลเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ อีหลีเด้ โอ้ยจนได้ย่างเอียงแล้วเพิ่นจังเข้าซะเด้ ลูกก็เอาดากขึ้นก่อนแล้วโอ้ยเพราะว่า นี่เพิ่นเรียกว่าด้วยความไม่รู้ด้วยความหลงด้วยเพลินในสัญญาอารมณ์เนาะ เชื่อที่หูเมื่อคิงเนาะ ก่อนสิแจ้งจังมาพอประหมน่วมคืออาจารย์สมภพเพิ่นว่า นะ คำว่าเฒ่าใกล้สิตายก็บ่เข้าในวัด ย่านตายบัดเนี่ย โอ้ยย่านจังไดมันก็ตายคือเก่าหั่นล่ะย่านก็ตายบ่ย่านก็ตายเกิดมาตาย เนาะ บ่ได้ตนเจ้าของบ่เหรอ นะ เพราะฉะนั้นล่ะฝึกเอาเด้อ เว้าปานใดมันก็คือเก่าล่ะล่ะ นะเว้ามานี่ครูบาอาจารย์ตายไปหลายคนล่ะ มันก็ยังคือเก่าอยู่คันบ่เฮ็ด นะ นี่ เพราะฉะนั้น อาจารย์สมภพเพิ่นเว้าไว้คักแล้วจนคุมื้อนี้เพิ่นเว้าบ่ได้หรอกบ่แม่นเว้าบ่ได้หรอกข้อยว่าเพิ่นขี้คร้านเว้านำหมู่เจ้า อีหลี <laughs> มันไหนจะมาฟังเอาคือฟังหมอลำเนี่ย นะ โอ้ยหอบจะน้ำปะนะไม่พระจนเป็นเบาหวานเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ โรงทานเพิ่นว่าจักแม่นทานอีหยังกะดอกกะเดีย อีหลีแล้ว นะ คู่มื้อนี่เพิ่นว่าเป็นทานนายกบ่มีแต่อยากทานคนก็ได้ ปฏิบัติก็คือบ่เฮ็ดเอาแน่ซะเด้ อยู่วัดหลวงตาเนี่ยไม่ใช่พูดเล่นนะ ไม่มีปฏิบัติอย่างเดียวเลย ไม่มีพิธีบ่ต้องไปตั้งนะโม นำโลด มันต้องทำตลอดเวลาทำต่อเนื่องสติเนี่ย ทำให้มากจนเป็นนิสัยอุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย เนาะ นิสัยคือหมาก็เป็นหมาแล้ว นิสัยคืองัวก็เป็นงัวนิสัยเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาเนาะ นิสัยคือพระอริยเจ้ามันก็เป็นพระอริยเจ้านะ ฮะ มีแต่อยากได้ดีหังบ่อยากเฮ็ดดีมันจะเป็นไปได้บ่ คนบ่แม่นดีแต่ปากเด้ ดีให้ถึงใจ นะ โดนๆนะนี่ก็บ่แม่นครูบาอาจารย์ ที่เคารพที่อาจารย์สมภพโชติปัญโญเพิ่นเว้ามา เว้าใส่เทปไว้เว้ยจะเป็นเว้าคักเว้าแน่ นะแต่ป่านนั้นบ่เป็นตาสะแตกอยู่ อีหลีเดียว อ่ะ ไม่ซี่ว่าซั่นก็บวชแล้วก็ยิกแต่กัน นะ <laughs> แม่นบ่ แห่งเฒ่าแห่งเว้ายาก พระคือกันเด้ หลวงตาว่าโอ้จะแม่นสอนยากสอนคนเนี่ย บอกยาก ยิ่งซุ่มเป็นครูเด้อ มาบวชแล้วเป็นพระครูเนี่ยแห้งถึงพระถึงครูเองสอนยาก แม่นี่ดีเลยยาย หลวงตานี่มีแต่ปฏิบัติเด้ บวชมาเข้าป่าลิบหล่น นะ นำเอา นั่งจนเป็นอัมพาตหลวงตาเนี่ยจนได้หามไปโรงพยาบาลพุ่นละ กระสังกระจิบมันก็เป็นตาย่านเป็นตาสร้างนะอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าใจตัวเราเองหรอก นะ นี่ เอามันปานนั่นเด้มันจึงบ่เสียดายเข่าโยม นะ ซัดมันเต็มที่เลยไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีเนี่ย ว่ามันเว้าเล่นเด้ ว่าบ่อยากอายไปได้ทางนี้ เฮ็ดอีหลีเด้บ่มันเฮ็ดที่เล่น นะ ซัดเข้าไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาชาติหน้าจังว่ากันใหม่ว่าสัตว์ซัดมันชาติหน้าก็สิสู้มันอีกคือกันกิเลสเนี่ย คำมันบ่พ้นว่า เอามันปานนั้น ไผก็คือกันล่ะ พระอรหันต์ก็เกิดจากคนนี่ล่ะ แม่นบ่ งัวควายก็เกิดจากคนนี่ เทวดาเกิดจากคนนี่ล่ะ ว่าซั่น มันไหนมันสิเกินคนล่ะนี่วะ อันไหนมันสิเก่งส่ำคน ฮะ แม่นบ่ สัตว์มันบ่แม่นหยังได้เกิดมาเป็นคนล่ะ นะ สัตว์มันเต็มที่เนี่ย ปฏิบัติให้มันถึงพริกถึงขิงเนี่ย ถึงจิตถึงใจเนี่ยนะ มันค่อยจะนั่น นะ มานั่งฟังกันนี่ คือเฮาฟังเพลงนี่บ่ ฟังเพลงจนฮอดมื้อตายก็บ่ได้เป็นนักร้อง ก็บ่ฝึกร้องเพลง ธรรมะก็เหมือนกัน ความสงสัยจะไม่สิ้นไปด้วยการฟัง ด้วยการเรียนรู้หรอก นอกจากปฏิบัติเท่านั้น เฮ็ดได้ตั๊ว เฮ็ดให้มันเกิดได้ตั๊วบุญแหม มันจะไปยากอีหยัง สัตว์มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วล่ะ เนาะ มื้อนี้ได้มาพ้อกันก็เว้าคือเก่านั่นล่ะ ไปอยู่ไสก็เว้าคือเก่า คันเว้าแนวใหม่ก็บ่แม่นเว้าธรรมะล่ะ เว้าแต่เรื่องทุกข์นี่ล่ะ ฮะ แม่นบ่ มื้อนี้ก็ 4 ทุ่มพุ้นเด้ หลวงตาก็บ่เคยนอนเดิกปานนี้เด้ อีหลี มันสินอนเดิกจั่งใด ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 พุ้น มาอบรมพระอยู่วัดก็ได้ แม่นบ่ ตี 4 อบรมพระสอดแจ้ง ไปบิณฑบาตกลับมา กินข้าวแล้ว รับแขก จักมาแต่ทางใดคนก็ได้ เบิดมื้อ ฮะ จนว่า ป๊าด ชาติก่อนกูเป็นกะหรี่บ่ รับแขกอยู่เบิดมื้อว่าซั่น ไปผู้เดียว <laughs> ผิดแต่หมู่ไปนำกันก็ได้ นี่นั่งนำกันจั่งซี้ก็บ่ว่าแล้วเนี่ย หลวงตาบ่ให้นั่งอยู่นำกันในอยู่วัด ให้อยู่ไผอยู่มัน อยู่กุฏิไผกุฏิมัน มานั่งรวมกันจั่งซี้มันบ่สงบเด้อ มันสิสงบจั่งใด จักหน่อยก็ไอ จักหน่อยก็ตด อีหลีตั๊ว เฮ้ย อีห่า เพราะว่า จะแม่นมึงตดเหม็นเนาะ มึงกินของเน่ามาบ่ เพราะว่า มันสิสงบไปหม่องใด อีหลีเด้ จักหน่อยผันจาม จักหน่อยผัน จักจั่งใดล่ะ ติง ไปลองเบิ่งแล้ว หลวงตาก็เลยว่า บ่ไหว บ่ไหว ก็เลยไปสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้น เฮ็ดกุฏิให้อยู่ผู้ละหลัง อยู่ไผอยู่มันนะ ให้อยู่ห่างๆ กันแน่นะ มันจั่งอยู่ผู้เดียว มันจั่งบ่เพิงหมู่